วันนี้ด้วยความที่เข้าใจปัญหาของไทยบ้านเนี่ย เรามีแผนที่เราจะทำอย่างแรกเลยวันนี้เรามีชุมชนที่เข้มแข็งแล้ว เราอยากให้ชุมชนกับอุตสาหกรรมอยู่ร่วมกันได้ คิดว่าหนึ่งโรงงานกับหนึ่งชุมชน น่าจะช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบ ต่างๆนะครับในการอยู่ร่วมกันของภาครัฐและก็เอกชนให้ได้อันนี้ในเรื่องของการพัฒนาการมีส่วนร่วม ส่วนที่สองเนี่ยด้วยสภาพพื้นฐานทางภูมิศาสตร์ติดทะเลเนี่ย เราอยากทำแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นจุดหนึ่งเป็นปอดของคนไทยบ้านเพราะวันนี้เขาได้รับผลกระทบจากในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมมากมายวันนี้เขาน่าจะมีพื้นที่เชิงเปิด ล่าสุดเราทำวงเวียนของหาดอมรา นะครับซึ่งในอนาคตเราอาจจะปรับปรุง หาดอมราให้เป็นให้ดียิ่งขึ้น เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยววันนี้มีคนมาเอานกมาปล่อยมีกิจกรรมสาธารณะต่างๆในเทศกาลแต่มันอาจยังไม่เพียงพอนะครับหรืออาจจะโชคดีนะครับต้องพูดอย่างนี้อาจจะโชคดีว่าเราอาจจะได้พื้นที่สวยๆติดแม่น้ำเจ้าพระยา เรากำลังจะขอธนารักษ์ในบางส่วนมาทำพื้นที่เชิงเปิดซึ่งตอนนี้เทศบาลกำลังประสานงานอยู่มีโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งถนนเลียบชายทะเล เราไปเห็นบางแสนเฮ้ยเราทำไมจะทำแบบนั้นไม่ได้ จากวงเวียนหาดอมราไปวันนี้วันนี้เราติดเรื่องของคานเรือ คานเรือที่มีเรือมาซ่อม ถนนเลียบชายทะเลมันยังไม่เกิด แต่ถ้าหากเรามีช่องทางในการเปิดไปได้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาศึกษากันใหม่นะครับแล้วก็อาจจะอยากได้ถนนเลียบชายทะเลไปถึงตรงเทศบาลประมาณสามกิโล ผมว่าถ้าเกิดอันนี้ถนนเส้นนี้มันทำได้เนี่ยมันจะเป็นการระบายส่วนหนึ่งเลยนะเรื่องของ traffic เรื่องของการจราจรเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของสุขภาพอันนี้อยากจะทำในอนาคตต่อไปนะครับ